สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำไข่ดาวไร้น้ำมันนะครับ ก็คือไข่ดาวน้ำนะครับ ก่อนอื่นเลยอุปกรณ์ของเราก็คือต้องมีที่ขาดไม่ได้เลยครับ ก็คือไข่นี้เองครับ วันนี้ผมจะทำไข่ดาวน้ำ3ฟองนะครับ พอดีผมต้องการพิสูจน์ คลิปคลิปหนึ่งอยากจะรู้ว่าเราสามารถทำเองได้จริงไหม ซึ่งผมไปเห็นมา ครับ และ ถ้าสามารถทำเองได้จริงและง่าย ผมมองว่าอันนี้ ก็จะทำให้ดีต่อสุขภาพสำหรับคนที่ชอบไข่ดาวมากๆเลยนะครับ เรามีไข่ แล้วก็เราก็เตรียมถ้วยเอาไว้เท่ากับจำนวนไข่นะครับ แล้วก็เตรียมน้ำผมจะเทน้ำลงไปประมาณสัก เศษ1/3นะครับของทุกถ้วยนะครับ แต่ระหว่างนี้เนี่ย โอเคประมาณนี้นะครับ แต่ระหว่างนี้ ระหว่างที่เตรียมไข่ผมก็ทำการต้มน้ำเอาไว้ในซึ้งเพื่อรอนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปทำการตอกไข่กันเลยนะครับ เมื่อเราตอกไข่ออกมาแบบนี้นะครับ เราก็จะใส่ลงไป ในถ้วยที่เราเตรียมน้ำเอาไว้แล้วนะครับ แบบนี้ครับผม โอเค เมื่อทำการตอกไข่ทั้ง3ฟองและเทลงไปในถ้วยที่เราเตรียมน้ำไว้ทีนี้เราก็รอครับ รอน้ำในกระทะให้เดือดครับ รอลุ้นนี่ครับน้ำในกระทะก็กำลังจะเริ่มเดือดแล้วนะครับผม เดี๋ยวพอน้ำในกระทะเดือดได้ที่ดีๆแล้วผมจะเอาไข่ ที่ตอก3ถ้วยตรงนั้นนะครับมาวางตรงนี้แล้วก็ปิดฝานะครับผม นี่ครับก็ย้ายมาลงในกระทะแล้วนะครับหลังจากนี้นะครับ จับเวลาประมาณ6นาทีนะครับ ตามที่ผมดูคลิปหนึ่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า อันนี้ ก็จะ 10 โมงพอดีนะครับผม โอเค นี่เราก็ปิดฝาให้เรียบร้อยครับและรอเวลา 10 โมงตรงครับซึ่งจะเป็นเวลา6นาทีของเราพอดีครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดฝากันอีกทีนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 10 โมงตรงที่เรานัดกันเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผม เอาละ รอเข็มวินาทีนิดนึงครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดฝากันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม เป๊ะ โอ้ โอ้โห แล้วผมปิดแก๊สก่อนเลยนะครับ โอ้โห ควัน ควัน <laughs> โอเค จับโฟกัสให้ดูไข่นิดนึงครับ เจ้าไข่ก็จะหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวผมจะแคะออกมาให้ดู เดี๋ยวรอถ้วยหายร้อนสักครู่หนึ่งนะครับ นี่เราก็จะมาเริ่มแคะกันเลยนะครับ ก็หาเป็นช้อนพลาสติก หรือว่าเป็นที่แคะแบนๆก็ได้นะครับ แล้วเราค่อยๆเลาะที่ริมขอบอย่างเงี้ยครับ พอเราเลาะริมขอบเสร็จแล้วเราก็ตัก แต่นี่ผมไม่มีช้อนแบนๆเนาะ ไม่มีนิ่มๆ ผมก็เลยใช้ทัพพี อาจจะใหญ่ไปนิดนึง อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับ แต่เราเน้นที่คุณภาพของไข่ครับ อันนี้เราก็ตักออกมาแล้วครับ ก็จะได้แบบนี้ครับ สามฟอง เต็มจานมากครับ อันนี้ 6 นาทีก็เป็นลักษณะคล้ายๆไข่ขาวเนาะ ยังไม่สุกทั้งหมดครับ แล้วก็ไข่แดงเนี่ยกำลังเป็นยางมะตูมครับ ถ้าใครชอบทานสุกๆเนี่ย ก็อาจจะไว้ถึง 7 หรือ 8 นาทีครับผม แต่ถ้าใครชอบทานเป็นไข่ลวก ก็น่าจะไว้ประมาณ 4-5 นาทีครับ โอเค วันนี้ก็มาส่งต่อเมนูเพื่อสุขภาพ เมนูไข่ไร้น้ำมันครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ ถ้าถูกใจฝากกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ผมปีเตอร์ รัฐวิทย์